ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โชต้าลงประเดิมลิเวอร์พูลปรับทัพบุกลินคอล์นขอลิ่วคาราบาวครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลมีภารกิจสำคัญบอลถ้วยในประเทศ เกมนี้สตาร์หน้าใหม่ทั้งดิโอโก้โชต้า คอสตาซิมิคาส นำทีมบุกถิ่นลินคอล์นซิตี้รองจ่าฝูงลีกวัน ในการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ สาม คืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรีวิวคาราบาวคัพรอบ สาม ลินคอล์นซิตี้ปะทะลิเวอร์พูล เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที สนาม แอล เอ็น อี อาร์ Stadium ดิอิมส์ ลินคอล์นซิตี้รองจ่าฝูงลีกวันของกุนซือไมเคิลแอปเปิลตัน เข้ารอบบริการบุกถล่มแบดฟอร์ดซิตี้ ห้าต่อศูนย์ จากประตูของแอนโทนีสกัลลี ลูอิสมอตมา เจมส์โจนส์ และคัลลัมมอร์ตัน บวกกับอีกลูกจากเจ้าถิ่น แต่นัดนี้ลินคอล์นอาจปรับทัพเนื่องจากโปรแกรมชุก แต่คนหนึ่งที่อยากลงเล่นคือโจน มิดฟิลด์ซึ่งเป็นแฟนลิเวอร์พูล ส่วนเลียมบริดคัต กัปตันและมิดฟิลด์ตัวเก่งที่กลับมาสู่ทีมอีกครั้ง หายจากอาการบาดเจ็บ ขณะที่แฮร์รี่แอนเดอร์สันมิดฟิลด์อีกรายต้องรอเช็คอาการเจ็บน่อง ส่วนกองหน้าทอมฮอปเปอร์แย่งกับคัลลัมมอร์ตัน ด้านหงส์แดงแชมป์พรีเมียร์ลีกมีปัญหาบาดเจ็บของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเจ็บต้นขาไปจนถึงสองเซนเตอร์โจโกเมสและเจลมาติป พร้อมส่งเซฟฟานเดนเบิร์กกองหลังดาวรุ่งลงเล่นคู่กับบิลลี่คูเมเตลกองหลังจากทีมเยาวชน และพร้อมส่งคอสตัสซิมิคาสแบ็กซ้ายใหม่ลงสนามกับเนโกวิลเลียมส์ทางฝั่งขวา ด้านสุดท้ายเป็นอาเดียนเฝ้าเสา ตำแหน่งอื่นๆ เจมส์มิลเนอร์ มิดฟิลด์จอมเก๋าจะนำทีม ที่มีเคอร์ติสโจน ทาคุมิมินามิโนะ และดิโอโกโชตาตัวรุกหน้าใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากวูฟแฮมตันเมื่อกลางสัปดาห์ รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม ลินคอล์น อเล็กซ์ พาลเมอร์ ทิโมธี อิโยมา ลูอิส มอนมา อดัม แจ็กสัน ชอนโดน เลียม บริดคัต คอนเนอร์ แม็กกันเดน เจมส์ โจนส์ แฮร์รี่ แอนเดอร์สัน จอร์จ กรานส์ ทอม ฮอปเปอร์ ลิเวอร์พูล อาเดรียน เนโกวิลเลียมส์ บิลลี่ คูเมเตล เซฟฟานเดนเบิร์ก คอสตาซิมิคาส เคอร์ติส โจนส์ เจมส์ มิลเนอร์ นาบี เกอิตา ฮาวิเอลเลียต ทาคุมิมินามิโนะ ดิโอโก โชตา ผู้ตัดสินโทนี่ แฮริงตัน คาราเกอร์เปิดชื่อสองแข้งที่ลิเวอร์พูลไม่ควรซื้อ ชี้ไม่ดีพอเล่นให้ จิมมี่ คาราเกอร์ตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลแสดงความเห็นว่า แจ็ค กรีลิช มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษของแอสตันวิลล่า และวิลฟรีด ซาฮากองหน้าจากคริสตัลพาเลสมีศักยภาพไม่มากพอที่จะมาเล่นให้กับหงส์แดงแม้ว่าจะโชว์ฟอร์มดีกับต้นสังกัดจนกลายเป็นแข้งเนื้อหอมก็ตามกรีลิชวัย ยี่สิบห้า ปีโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมสิงห์ผงาดในซีซั่นที่แล้วจนมีส่วนสำคัญช่วยทีมอยู่รอดตกชั้นได้อย่างหวุดหวิดก่อนจะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมชั้นนำโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลโดยมีรายงานว่าค่าตัวของกรีลิชถูกตั้งไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวขณะที่ซาฮาวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นอีกหนึ่งแข้งที่ทำผลงานได้ดีเช่นกันโดยในฤดูกาลนี้เจ้าตัวยิงไปแล้ว สาม ประตูจากการลงเล่น สอง เกมในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามล่าสุดคาราเกอร์ออกโรงเตือนอดีตต้นสังกัดว่าควรหลีกเลี่ยงการคว้านักเตะสองคนนี้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะผมคิดว่าชื่อชั้นของกรีลิชนั้นอยู่ในระดับเดียวกับซาฮาที่คุณจะต้องทุ่มเงินในระดับ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในการคว้าตัวพวกเขาคาราเกอร์กล่าวผ่านสกายสปอร์ตสื่อจากอังกฤษ แน่นอนผมไม่คิดว่าพวกเขามีดีพอที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้หรอก และแม้กระทั่งทีมที่อยู่ต่ำกว่าท็อปโฟร์ผมไม่เชื่อว่าทีมเหล่านี้จะยอมทุ่มเงินเพื่อให้ได้ตัวเขามา รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลจะหันไปโฟกัสที่การปล่อยนักเตะออกจากสโมสรหลังพวกเขาเสร็จสิ้นกับการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้แล้วจากการที่ได้เตียโกอัลคันตาราและดิโอโกโชตามาเมื่อสัปดาห์ก่อนมีข่าวว่าลิเวอร์พูลยังคงต้องการเสริมแนวรุกอีกโดยยังคงสนใจอิสมาอิลาซาของวัตฟอร์ดรวมถึงอยากยืมตัวอุสมานเดมเบเล่ของบาร์เซโลนาอย่างไรก็ตามการคว้าตัวโชต้าและเทียโกในสัปดาห์ที่แล้วมีมูลค่ารวมถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์และลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุว่าหงส์แดงได้เสร็จสิ้นการเสริมทัพสำหรับรอบนี้แล้วแต่ยังต้องปล่อยนักเตะบางคนออกไป อนาคตของเรียนบูสเตอร์กองหน้าดาวรุ่งยังคงไม่มีความชัดเจนหลังจากที่คริสตัลพาเลซและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวสนใจในตัวเขาเจอร์เก้น คล็อปป์อยากให้ดาวยิงวัย ยี่สิบ ปีย้ายออกจากทีมในแบบยืมตัวมากกว่าถึงอย่างนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่ปิดโอกาสในการปล่อยออกแบบถาวรมาโกกรูยิชกองกลางที่ถูกส่งไปให้แฮร์ธ่าเบอร์ลินยืมตัวตลอด สอง ปีที่ผ่านมาก็เป็นนักเตะอีกคนที่อาจอำลาจากแอนฟิลด์เช่นเดียวกับเซอร์ดานชากิรีปีกทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์มีปัญหาเรื่องของสภาพความฟิตและฟอร์มการเล่นโดยที่ลิเวอร์พูลกำหนดค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แฮร์รี่วิลสันโดนปล่อยยืมไปอยู่กับบอร์นมัธในฤดูกาลก่อนและเป็นสำรองอีกคนที่อาจจะถูกขายออกจากทีมก่อนตลาดซื้อขายปิดในวันที่ ห้า ตุลาคมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเซาท์แฮมป์ตันและลีดส์ยูไนเต็ดต่างให้ความสนใจในตัวของวิลสันกันหมดลอริสคาริอุสนายด่านที่เพิ่งกลับมาจากการยืมตัวของเบซิกตัสนั้นก็ไม่เป็นที่ต้องการเหมือนกันส่วนเบนวูดเบิร์นกองหน้าดาวรุ่งก็ได้รับความสนใจจากสปาร์ตารอตเตอร์ดัมเป๊ป ลินเดอร์ผู้ช่วยโค้ชของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ชื่นชมนักเตะเตียโกอาคันตาร่ารวมถึงชี้ว่าดิโอโกโชตามีเทคนิคอยู่ในระดับเดียวกับสามประสานแดนหน้าของพวกเขา ซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลทำท่าจะไม่เสริมมากนัก หลังพวกเขาคว้าคอสตาซิมิคัสเข้ามาเป็นคนแรกและเงียบไปนาน จนกระทั่งสัปดาห์ที่แล้วเบิ้ลทีเดียวสองคนในเวลาเพียงแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมง ติอาโก้ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกในราคาไม่แพง รวมแล้วอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ภายหลังเขาเลิกสัญญากับทีมเก่าแค่ปีเดียว เมื่อถามถึงคุณภาพของติอาโก้ ลินเดอร์สตอบว่า ทีมที่ดีต้องการนักเตะที่ดี เราแฮปปี้มากที่เขาย้ายมาอยู่กับเรา ทีมนี้สมควรที่จะมีนักเตะแบบเขาเป็นพิเศษ เขาจะทำให้เราพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ มีทีมที่ปรับตัว มีทีมที่พยายามจะทะลวงแผนการเล่นของเรา และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องเป็นฝ่ายที่คาดเดาไม่ได้ การคาดเดาไม่ได้นะหมายถึง เราสามารถจ่ายบอลจังหวะสุดท้ายได้จากทุกตำแหน่ง และเร่งสปีดของเกมได้มากตามที่เราต้องการ ติอาโก้ช่วยให้เราเป็นแบบนั้น เขาเป็นการเซ็นสัญญาอันยอดเยี่ยม เราไม่ได้ซื้อปัญหาเข้ามา เราซื้อคนที่แก้ปัญหาเข้ามา ลินเดอร์สยังกล่าวชื่นชมถึงโชต้าด้วยเหมือนกัน และเขาก็ตระหนักในฝีเท้าของนักเตะมาตั้งแต่สมัยยังเป็นโค้ชให้ปอร์โตเมื่อหลายปีก่อน ผมจะบอกอะไรได้บ้างล่ะ เทคนิคของเขาน่ะ อยู่ในระดับเดียวกับสามประสานแดนหน้าของเราเลย เขายังมีอนาคตอีกยาวไกลในฟุตบอล และเขาจะพบกับเส้นทางอันยอดเยี่ยมในสโมสรของเรา เขาเป็นนักเตะที่เพรสซิ่งได้โหดมาก ดังนั้นเขาจะเข้ากับทีมได้ทันทีเลยแหละ ผมรู้จักเขาตั้งแต่ตอนเขายังอายุน้อยๆ เพราะเขามาจากเมืองปอร์โต เราเคยเจอกับเขาในตอนที่เขายังเด็กๆ จากนั้นเขาก็ไต่เต้าขึ้นมากับสโมสรปากอสเดอเฟเรล่า ที่โปรตุเกสพูดกันเป็นเสียงเดียวว่าลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาได้ยอดเยี่ยม เป็นเพราะพวกเขารู้ว่าโชต้าเป็นนักเตะแบบไหน และมีพรสวรรค์แบบไหนอยู่ในตัว เราแฮปปี้กับเขานะ และทุกสิ่งที่เราได้ยินเกี่ยวกับตัวเขามันก็เป็นเรื่องจริง เขาเป็นมืออาชีพ มี passion อุทิศตัวและเป็นนักเตะที่ใจกล้า เบอร์ลี่กำลังเจรจากับลิเวอร์พูลและมีความคืบหน้าในการคว้าตัวแฮร์รี่วิลสัน ดาวยิงทีมชาติเวลส์ เดอะคลาเรตต้องการตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีด้วยสัญญาถาวร ซึ่งแม้ยังไม่มีการตกลงราคา แต่มีแนวโน้มที่เรื่องดังกล่าวจะเกิดขึ้น โดยค่าตัวนักเตะจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์ หากการย้ายทีมเกิดขึ้นจะเป็นการยุติช่วงเวลาการค้าแข้ง สิบสี่ ปี ในถิ่นแอนฟิลด์ของนักเตะ โดยวิลสันเข้าร่วมกับหงส์แดงตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน เก้า ปี วิลสันได้โอกาสลงสนามให้ลิเวอร์พูลไปเพียงหนึ่งนัด โดยเป็นเกม เอฟ เอ คัพที่เตะกับพรีมัตเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ฤดูกาลที่แล้วเขาย้ายไปเล่นให้บอร์นมัธด้วยสัญญายืมตัว ลงสนาม สามสิบห้า นัดยิงไป เจ็ด ประตู แต่ไม่สามารถช่วยให้เดอะเชอรี่รอดพ้นจากการตกชั้นได้ กองหน้ารายนี้เคยผ่านการยืมตัวกับครู เฮาและดาร์บี้ โดยปีที่แล้วเกือบพาแกะเขาเหล็กขึ้นชั้นสู่พรีเมียร์ลีก แต่พ่ายให้กับแอสตันวิลล่าในการเตะเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศเสียก่อน แอตเลติโกมาดริดได้แถลงยืนยันคว้าตัวลุยส์ ซัวเรสจากบาร์เซโลนามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะมีค่าใช้จ่ายรวมกันเบ็ดเสร็จที่ หก ล้านยูโร ดาวยิงวัย สามสิบสาม ปีตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังเจ้าตัวไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือคนใหม่ อย่างโรนัลด์คูมัน แม้จะเป็นกำลังสำคัญของทีมมากว่า หก ปี ล่าสุดเป็นทางตราหมีที่ได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีม โดยมีการเปิดเผยว่าทางสโมสรจะต้องจ่ายค่าตัวของนักเตะเป็นจำนวนรวมเบ็ดเสร็จที่ หก ล้านยูโร ซัวเรสสร้างสถิติเป็นดาวยิงสูงสุดอันดับ สาม ในประวัติศาสตร์ของบาร์เซโลนา โดยเขาทำประตูให้ทีมไป หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ลูกจากการลงสนาม สองร้อยแปดสิบสาม ในทุกรายการ และพาทีมคว้าแชมป์มากถึง สิบสาม ครั้ง ตลอด หก ฤดูกาลในถิ่นคัมป์นู จับตาเบลผนึกกำลังซนและเคน เทียบสถิติ สาม ประสานบิ๊กซิกทีมไหนเจ๋งสุด หลังจากแกเร็ธเบลย้ายร่วมทัพสเปอร์ด้วยสัญญายืมตัว ทำให้หลายคนจับตามอง สาม ประสานในแดนหน้าของไก่เดือยทอง นั่นคือแฮร์รี่เคน ซนเฮืองมิน ผนึกกำลังกับปีกชาวเวล น่าสนใจว่าพวกเขาจะไปได้สวยขนาดไหนในฤดูกาลนี้ทว่าหากเราจับ สาม ประสานของสเปอร์มาเปรียบเทียบกับ สาม ประสานของบิ๊กซิก พวกเขาจะอยู่ในอันดับไหนกัน วัดจากสถิติการมีส่วนร่วมกับประตูในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า และ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ หก อาร์เซนอล วิลเลียน อเล็กซองลากาเซต ปีแอร์เอมริก โอบามยอง วิลเลียนย้ายจากเชลซีมาอยู่คู่ปรับร่วมเมืองอาร์เซนอล พร้อมกับเปิดตัวอย่างสวยงาม โดยการทำดับเบิลแอสซิสต์ในเกมถล่มฟูแล่ม สามต่อศูนย์ ปกติคู่ขาด้านหน้าของทีมลากาเซตและโอบามยอง ก็อันตรายอยู่แล้ว การได้วิลเลียนมาเติมเต็มตัวรุกทางฝั่งขวา ทำให้อาร์เซนอลมี สาม ประสานที่น่ากลัวเลยทีเดียว ในฤดูกาลนี้ แม้แต่นิโคล่าเปเป้ยังต้องตกเป็นตัวสำรอง หากนับรวมสถิติวิลเลียนกับเชลซีใน สอง ฤดูกาลหลังสุด เท่ากับว่า สาม ประสานของปืนใหญ่ มีค่าเฉลี่ยการมีส่วนร่วมกับประตูในทุกๆ หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้า นาที โดยโอบามยองคนเดียวก็มีส่วนร่วมกับประตูถึง ห้าสิบสี่ ลูกแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับ สาม ประสานของ Big Six พรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลถือว่ารั้งอันดับท้าย ห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อองโตนี่ มาร์กซิยาว มาคัส แรดฟอร์ด เมสัน กรีนวูด โอเลกุน่าโซชาค้นพบความลงตัวในแดนหน้า เมื่อเขาเซ็นสัญญาบรูโน่ เฟร์นันเดสในช่วงเดือนมกราคม พร้อมกับยึดแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นหลัก โดยเมสัน กรีนวูดและมาคัส แรดฟอร์ดจะอยู่ทางริมเส้น และมาร์คซิยาวยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า สถิติที่ดีที่สุดใน สาม ประสานแดนหน้าของผีแดงคือ มาร์คซิยาว ที่มีส่วนร่วมกับประตูในทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นาที ขณะที่ต่ำที่สุดคือเมสัน กรีนวูดที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นาทีต่อการมีส่วนร่วมกับ หนึ่ง ประตู ซึ่งถือว่าไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ มันแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเฉลี่ยเฉลี่ยกัน มีส่วนกับประตู ไม่ได้มีใครโดดเด่นเกินหน้าเกินตา อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำมากนัก ทำให้ค่าเฉลี่ยของทั้งสามในการมีส่วนร่วมกับประตูจะเกิดขึ้นทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด นาที รั้งเป็นอันดับห้าของสามประสานบิ๊กซิก สี่ สเปอร์ แกเรตเบล แฮร์รี่เคน ซนเฮืองมิน สเปอร์ขาดแคลนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นอย่างมาก หลังมีแค่แฮร์รี่เคนคนเดียวเท่านั้นที่ลงเล่นได้ แต่ฤดูกาลนี้พวกเขายังมีปีกมากมาย อย่างเช่นเบล ซน มูรา และเบิร์กไวน์ คอยช่วยแนวรุก สองฤดูกาลหลังสุดเคนมีส่วนกับประตูถึง สี่สิบหก ลูก ขณะที่ซนทำได้ใกล้เคียงกัน สี่สิบสาม ประตู อย่างไรก็ตามเบลเป็นคนดึงกราฟตกพอสมควร จากการที่เขาโดนดองรวมถึงรักษาอาการบาดเจ็บ ทำให้มีส่วนกับประตูแค่ สิบห้า ลูก สาม ลิเวอร์พูล ซาดิโอมาเน่ โรแบร์โต ฟิมิโน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ลิเวอร์พูลครองแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากรอคอยมานานถึง สามสิบ ปี คงต้องขอบคุณแนวรับอันแข็งแกร่งและแนวรุกระดับพระกาฬ สามประสาน มาเน่ ซาลา ฟีมิโนของลิเวอร์พูลสามารถวิ่งไล่เพรสซิ่งคู่แข่ง และยังสลับตำแหน่งกันอย่างราบรื่นอีกด้วย อย่างไรก็ตามพวกเขายังรั้งอันดับ สาม หลังจากมีส่วนร่วมกับประตูในทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหก นาที โดยซาลาเป็นคนที่มีสถิติดีที่สุด เนื่องจากมีส่วนกับประตูในทุกๆ หนึ่งร้อยสอง นาที ขณะที่ฟีมิโนค่อนข้างดึงค่าเฉลี่ยหลังใช้เวลาถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นาทีในการมีส่วนกับประตู สอง เชลซี ไคฮาแวส ติโมแวร์เนอร์ คริสเตียน พูลิซิช เชลซีเปลี่ยนแปลงทัพไปมากพอสมควรในซีซั่นนี้ โดยเฉพาะหากฮาคิมซีเยกแทนที่ของคริสเตียน พูลิซิช แต่คีย์แมนเกมบุกของเชลซีฤดูกาลนี้คงต้องเป็นสามประสาน อดีตแข้งบุนเดสลีกา อย่างพูลิซิช แวร์เนอร์ และฮาแวส เชลซีรั้งอันดับสองในสามประสานของบิ๊กซิก คงต้องขอบคุณติโมแวร์เนอร์เป็นพิเศษ เนื่องจากเขามีส่วนกับประตูถึง ห้าสิบเก้า ลูกในสองฤดูกาลหลังสุดที่บุนเดสลีกาโดยเขามีส่วนกับประตูในทุกๆ เก้าสิบสาม นาที ขณะที่สถิติรองลงมาคือพูลิซิชที่มีส่วนกับประตูทุกๆ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นาที คำถามคือฮาแวสและแวร์เนอร์จะทำผลงานได้ดีแบบนี้ในพรีเมียร์ลีกหรือไม่ หนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ ราฮีม สเตอร์ลิง เซคิโอ อาเกโร เควิน เดบรอย ความจริงเควิน เดบรอยไม่เชิงว่าอยู่ในสามประสานแดนหน้า แต่เขาสำคัญมากต่อเกมบุกของแมนซิตี้ ดังนั้นจึงไม่สามารถตัดเขาออกจากลิสต์ได้ และหากนับรวมกับเซคิโอ อาเกโร และราฮีม สเตอร์ลิง แล้วพวกเขามีส่วนร่วมกับประตูเฉลี่ยทุกๆ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า นาที ซึ่งดีที่สุดในบรรดาท็อปซิก อาเกโรทำผลงานน่าประทับใจ โดยทำประตูหรือแอสซิสต์ในทุกๆ แปดสิบสอง นาที นับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า แต่เดบรอยและสเตอร์ลิงก็ไม่ได้มีสถิติห่างกันมากนัก คือ เก้าสิบเก้า นาทีและ หนึ่งร้อยสิบสาม นาที หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ